มาถึงตอนที่ เจ็ดสิบสอง ในตอนนี้มาสเตอร์จะสอนวิธีการเอา Response ที่ได้จาก เอ พี ไอ มาทำการแสดงผลบน Flutter เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน อี ดับเบิลยู ที ซี เรารับเขียน mobile app ทั้ง Android และ iOS เราทำ training ด้วยครับ ทั้ง In-house Office และก็ Sit-in กับเราที่บางนานี่ เรามีออนไลน์คอร์สด้วยครับ โดยออนไลน์คอร์สของเราจะสอนกันแบบตัวต่อตัวหรือตัวต่อทีม ในหัวข้อที่คุณสนใจ ครับ มาถึงวิดีโอสอนการเขียนแอปด้วยภาษา Dart บน PlatForm Flutter ในเวิร์กช็อปที่ชื่อว่าการทำแอปสั่งอาหารออนไลน์ มาถึงตอนที่ เจ็ดสิบสอง ในตอนนี้มาสเตอร์จะสอนวิธีการเอา Response ที่ได้จาก เอ พี ไอ มาทำการแสดงผลบน Flutter เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ หลังจากที่เราได้ทำการนะครับ ดึงค่า Response มาได้แบบนี้ เดี๋ยวก่อน คิดตามมาสเตอร์นะครับ ตอนนี้มาสเตอร์เริ่มทำการล็อกอินด้วยโดเรมอน ตัวนี้มันคือ ไอ ดี อะไรเอ่ย มันคือ ไอ ดี ที่ สิบสี่ เห็นไหมครับ มีค่าแน่นะครับ นะครับ ถ้ามาเริ่มการ sign out ไปล่ะ ฉันขอ sign out ไปก่อนนะครับ แล้วล็อกอินใหม่ ใจเย็นนะครับ ฉันล็อกอินใหม่นะครับ โดย Account ที่มันไม่มีอยู่ใน Order Table แบบนี้ ดูนะครับ ตอนนี้ Order Table ของ Master เนี่ย มีคนสั่งซื้ออยู่ สอง คน ก็คือ Master อึ่ง Master ผู้ซื้อกับโดเรมอน ไอ ดี หนึ่ง กับ ไอ ดี สิบสี่ ถ้าฉันทำการล็อกอินด้วยตัวอื่นล่ะ ตัวนี้นะครับ เช่นฉันล็อกอินด้วยส่วนที่เป็น User อ่ะ ตัวนี้ก็ได้ครับ Apple User หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดูนะครับ มันต้องทำการล็อกอินด้วย Apple User A W P L E U S E R User นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฉันล็อกอินด้วยค่าค่านี้ เห็นดีไหมครับ มาสเตอร์ทำการเข้าด้วยล็อกอินตัวนี้นะครับ ทีนี้มาสเตอร์จะลองไปที่นี่ใหม่ ถ้าฉันทำการกดที่ส่วนของการแสดงรายการอาหารที่สั่ง กดโชว์เด็ก เห็นไหมครับ มันจะทำการอ่านค่า response มาเป็น null ตอนนี้คุณได้ของสองอย่างแล้วคือว่า ถ้าฉันล็อกอินมาในฐานะที่เป็น user ที่มี เช่น หนึ่ง มันจะทำการ response มาเป็นค่าแบบนี้ แต่ฉันลองล็อกอินในสิ่งที่มันไม่มี ลองไปนะครับ ตัว Apple User นี่คือ สิบเจ็ด มันจะเข้ามาที่ตัว สิบเจ็ด หยิกนี้ มันจะเป็น null มันจะทำอย่างนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้า Master ทำการล็อกอินในฐานะที่เป็น User ที่ยังไม่เคยสั่งอาหารเลย ไม่มีออเดอร์เลยเนี่ย มันจะขึ้นข้อความตรงนี้ครับ บอกว่านะครับ ไม่มีการสั่งอาหารเกิดขึ้น ยังไม่มีประวัติการสั่งอาหารเกิดขึ้น get ไหมนะครับ แต่ถ้าเคยสั่งสักครั้งหนึ่งเนี่ย หรือก็ทำการขึ้นรายละเอียด history อะไรก็ว่าไปแบบนี้ อ่ะทำเร็วๆครับไม่พูดเยอะ นั่นหมายความว่ามาสเตอร์จะทำแบบนี้ครับ ดูนะครับมาสเตอร์ไปประกาศตัวแปร status ขึ้นมาหนึ่งอัน แบบนี้ใจเย็นนะครับ ชูเดดูนะครับ มาสเตอร์มาที่นี้ฉันต้องการประกาศตัวแปรหนึ่งตัวครับ ชื่อว่า บี โอ ครับ boolean ตั้งชื่อว่า status status ของการสั่งมันจะเรียกว่า status order แล้วกันนะครับ order มีค่าเริ่มต้นเป็น true ก่อนแบบนี้ เอาง่ายๆก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเป็น true ก่อนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์จะมาที่ส่วนของ build ครับ ตรงนี้ build ตรงนี้นะครับมาสเตอร์เอา cursor วางตรงนี้ เอามาสเตอร์เอาคอนเทนเนอร์ไปครอบมันก่อน ฉัน control จุดนะครับ ฉัน wrap ตัวนี้ด้วย center แล้วใส่ข้อความว่านะครับ ยังไม่เคยมีประวัติการสั่งอาหารนะครับ ยังไม่เคยนะครับ มีข้อมูล การสั่งอาหารง่ายๆแบบนี้ครับนะครับ โอเคนะ เสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์จะแยกตัวนี้ออกไปทำงานภายนอกครับ cursor วางที่ตรงคอนเทนเนอร์ตัวนี้นะครับ ฉัน control จุด แล้วฉันก็จะ attach ไปเป็น method นะครับ ฉันตั้งชื่อว่า build เลยครับ ฉันว่า build อ่าตัวนี้มันคือ N O N non order N O N non O R D E R order build non order ง่ายๆแบบนี้นะครับ ต่อไปครับ ทีนี้มาสเตอร์จะเอาง่ายๆก่อนนะครับ แล้วลองสั่ง R เล็กไปก่อนแบบนี้ มันก็จะเห็นว่ามันขึ้นคำว่าแบบนี้ขึ้นมา ดูนะครับ มาเริ่มการตั้งเงื่อนไขแบบนี้ครับมาเตอร์ขออนุญาตแดกนี้ก่อนนะครับ กด Command X ไปก่อน ฉันตั้งเงื่อนไขว่าถ้าค่าของตัว S T A status ตัวเนี้ยมันเป็นจริงจะทำงานหลังเครื่องหมายคำถาม ไม่จริงทำงานหลังเครื่องหมายโคลอน ถ้ามันเป็นจริงก็คือแบบนี้ถูกต้องละ แต่ถ้าไม่จริง ฉันขอใส่ข้อความครับว่า text text ง่ายๆก่อนนะครับถึงก็โค้ดว่ามี data have have data data มาเติมทำการ if state ใหม่ครับโดยการกด R ใหญ่หนึ่งที ดูนะครับ อันนี้ไม่ได้ทำการเช็ค status ก่อนว่า user ที่ล็อกอินเข้ามาเนี่ยเขามี data หรือไม่มี data ถ้าไม่มี data ให้โชว์ข้อความว่ายังไม่มีข้อมูลในการสั่ง แต่ถ้าเข้ามาและมี Data ให้ทำการขึ้นข้อความว่า have data ง่ายๆก่อน แล้วตัวนี้เดี๋ยวเราจะพัฒนาต่อเป็น list view เป็นอะไรว่าไปครับ ดูนะครับ ฉันกด ไปที่นี่ครับ เห็นไหมครับ เนื่องด้วยสิ่งนี้ยังไม่เคยมี Data มันเลยขึ้นข้อความแบบนี้ เห็นไหมเป็น null เห็นไหมครับ ทีนี้มันต้องลองใหม่ครับ ฉันจะลอง sign out ใหม่ และล็อกอินไปในฐานะที่มีข้อมูลครับ ล็อกอินเพิ่มใหม่ แบบนี้นะครับ ไปดูด้วยว่าใครมีข้อมูลบ้างเอ่ย ดูนะครับที่ order table มันจะลองล็อกอินด้วยในฐานะที่เป็นนะครับ master อึ่งผู้ซื้อตัวนี้ ดูวิธีการนะครับ มันจะมาดูที่นี่ master อึ่งผู้ซื้อคือ ไอ ดี หนึ่ง user table ครับ ไอ ดี หนึ่ง user ก็ใช้ master user หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก อ่า ไปเลยครับ จะวางโป๊ะ M A S T R master U S E R user แล้วก็รหัสเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดูนะครับ ทีนี้มาสเตอร์จะลองล็อกอินเข้าไปใหม่ครับ ตอนนี้มาสเตอร์ลองล็อกอินในฐานะที่เป็นมาสเตอร์ผู้ซื้อละ กด double ครับ ดูนะครับ มาสเตอร์ทำการกดสิ่งนี้ครับ ชุดนี้แป๊บนึงครับ ปั๊บจะพึ่งนะครับ คำถามถามว่าทำไมมันถึงไม่ยอม fetch ค่า มาสเตอร์ดูก่อนนะครับ ตัวนี้มันต้องเช็คก่อน อ่ะ เจอละอยู่นี่ ต้องดูจากค่า response ครับเขาจะวางตรงนี้ เอาใหม่นะครับ มาเริ่มทำการ if statement ครับ if if มันจะใช้คำว่า if statement นะครับ ถ้า res ของฉัน มันตกใจเท่ากับไม่เท่ากับอักษร null ถ้าไม่เท่ากับอักษร null จะเพิ่งนะครับ ตรงนี้ต้องเป็น to string ด้วยนะครับ ไม่เท่ากับ null ให้ set s ครับ set state ใหม่ ให้ทำการ set state ใหม่ครับ ให้ทำการ set state โดยการเอาค่าของตัวนะครับ status order มีค่าเท่ากับ fn เลือก fail แบบนี้ครับถึงมาล่อนไป มาได้ขอกด R ใหญ่ใหม่หนึ่งที ดูนักเรียนการนะครับ มาได้กำหนดว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าสิ่งที่อ่านได้ไม่ค่าไม่เท่ากับ null ถ้าไม่เท่ากับ null เนี่ย ให้มันทำสิ่งนี้ครับทำการ set state ค่าใหม่แบบนี้ แต่ถ้ากับ null ก็ไม่ต้องเข้ามาในนี้นั่นเอง มันก็จะทำการโชว์ข้อความเหมือนเดิมแบบนี้ ลองใหม่นะครับ ฉันกด และกดนี่ใหม่ สาม สอง หนึ่ง ตุ้ง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะแวบแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาที่ตรงนี้ครับ บอกว่า have data เป็นแบบนี้ เอาง่ายๆก่อนนะครับ ความจริงมันต้องใส่ติ้วๆก่อน เดี๋ยวมันยังไม่ลงรายละเอียดขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ให้มันส่วนใหญ่ให้ได้กลับมาก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ ถ้าฉันทำการล็อกอินใหม่นะครับ ด้วยตัวนะครับ Apple User A P P L E U S E R User แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฉันล็อกอินด้วยค่าค่านี้นะครับ ดูนะครับ ฉันกดตัวนี้ไปเนี่ย มันก็จะไม่มีการ fetch ไปหาหน้าตรงนั้น เดี๋ยวมีข้อมูลที่สั่ง get ไหมนะครับ แต่ถ้าฉันล็อกอินใหม่ ด้วย master อึ่ง user master user M A S T R U S E R user แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดูใหม่นะครับ นะครับ กดตัวนี้ไปครับ แล้วก็ที่ตัวนี้ไปครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบนี้ แค่ fetch แป๊บเดียวครับ โอเคครับ กลับมาที่งานของเราต่อ มาที่งานของเราต่อนะครับ เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวผมผมค่อยเสิร์ชทีหลังนะครับ ทีนี้มาสเตอร์จะอ่านมันออกมาละ มาสเตอร์เอา cursor วางอยู่ที่ตรงเหนือตรงนี้ครับ เหนือ any state ตรงนี้นะครับ ถ้าสิ่งนี้ไม่เท่ากับ null ทำตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สิ่งแรกครับ มาสเตอร์จะทำการเข้ารหัสภาษาไทยก่อนครับ ฉันจะประกาศตัวแปรเป็น va ครับว่า ตั้งชื่อว่า res ult แล้วกัน มีค่าเท่ากับนะครับ มีค่าเท่ากับ มาดูก่อนนะครับ มีค่าเท่ากับ ค่าของตัว json Dot นะครับ decode แล้วเอาค่าของตัว res response จะได้มาตรงนี้ มาทำการ dot data ครับ ฉันต้องการคายรหัสออกมาก่อน เพราะฉะนั้น Unicode ยู ที เอฟ แปด เราเห็นแบบเนี้ยมันก็ไม่สามารถแสดงภาษาไทยได้ไง นะครับ เสร็จแล้วทีนี้ มาสเตอร์จะทำการ for loop ครับ ฉัน for in เข้าไป นะครับ ตรงนี้มันต้องเรียกว่า match นะครับ exc tab ไป ไปยัง re result ครับ แบบนี้ ฉันทำการ for loop เพื่อเอาดูว่ามันมี order กี่อัน เสร็จแล้วโยนเข้าไปในโมเดลครับ เรามีโมเดลแล้วเนี่ยก่อนนะจำไม่ค่อยได้ ดูหน่อยดิ นะครับ เรามีโมเดลแล้วนะ ดูนี่ครับ นะครับ ตัวนี้อย่าเพิ่งนะครับมาดูก่อน เอ๊ะ เรามี chart model อย่าเพิ่งนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ใช่นะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนมันครบไหม ไอ ดี sum โน่นนี่นั่นมาดูก่อน นะครับ ฉันดูที่ structure ของตัว order ครับ แล้วก็ดูที่ structure มัน เห็นไหมครับ structure เราจะมีค่าแบบนี้ นะครับ โอเค เราน่าจะยังไม่มีโมเดลจริงๆด้วยนะครับ เราต้องสร้างโมเดลของตัวของตัว order ก่อน ง่ายมากครับ มาเตอร์กลับมาที่ Postman นะครับ มาเตอร์จะทำการสร้างโมเดลของตัวนี้ก่อน มาเตอร์กลับที่ Postman ครับ มาเตอร์ก็ทำการยิงค่าของตัว ไอ ดี สิบสี่ เข้าไป order เดียวแบบนี้ เก็ตไหมครับ ได้แบบนี้ปุ๊บ เริ่มการ drag ตัวนี้ จนถึงตรงนี้ Ctrl C ครับ Copy ไว้ Ctrl C Copy ไว้นะครับมาเริ่มขออนุญาตเปิด Sublime ขึ้นมาหน่อย เอามันออกมาก่อนครับ Command N ครับ Command V ครับ ฉันเพจลงไปครับ Enter ลงมาให้เห็นไอเดียว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ date ก็ Enter ลงมา ไอ ดี Enter ลงมา Name ตรงนี้ Enter ลงมา แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ปั๊บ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  Distance Enter ลงมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ Enter ลงมา Enter ลงมาครับ ดูนะครับให้เกิดไอเดียครับ ปั๊บ นะครับ sum order นะครับ None ไป ง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ปีกกาตัวนี้ก็ enter อย่างนี้ก็ได้ครับ เห็นไอเดีย ดูวิธีการนะครับ ไอตัวที่เป็นตัว Unicode เนี่ยมันจะทำการแดกออก เพราะว่าเดี๋ยวเราทำการใส่ นั้นไม่ได้ครับ ใส่เป็นคอมมาว่างๆเฉยๆ อันนี้มีตัวตัวหนึ่งนี่เกือบลืมแล้ว นะครับ อันนี้เหมือนกันครับ ออกไปให้เหลือแค่นี้พอนะครับ distance แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ค่า ที่อยู่ข้างในตรงนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไพ่ไป นะครับ โอเคปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะ เรียบร้อยแล้ว Command A ครับ Copy ไว้ C ไป แล้วก็ไปสร้างเป็นโมเดลซะ ง่ายๆ นะครับ มันจะเข้าที่ตัวนะครับ JSON เจ เอส JSON to Dart ง่ายๆแบบนี้ นะครับ Command V ไป แล้วก็ทำการ generate ออกมาครับ ก็จะได้ค่าโมเดลออกมาแบบนี้แหละ จะตั้งชื่อมันว่า order order model model แบบนี้นะครับ ก็คือวิธีการสร้างโมเดลอะพูดง่ายๆนะครับ แต่ไม่ต้องขี้เกียจมานั่งพิมพ์ field ที field แบบนี้เยอะครับ ไม่เอาแล้วพลาดด้วย ใช้ตัว JSON to Dart เลย ถ้าใครที่หาเว็บไซต์ตัวนี้ไม่เจอทำแบบนี้นะครับ ขอโทษทีไปเร็วไปหน่อย ไปที่ตัว JSON JSON to Dart แบบเนี้ยบน Google เนี่ย คลิกตรงนี้ไปเนี่ยคุณคุณก็จะได้หน้าแบบนี้ละ ไม่ยากนะ ไม่ยากนะครับ เสร็จแล้วก็เอาสิ่งที่ได้มาจากตัวเนี้ยมาทำการใส่ ง่ายๆนะครับนั่นขึ้นมานะครับ ตัวนี้ได้มาจากอะไรล่ะ ได้มาจากตัว Postman ไง คุณที่ Postman แล้วก็ดึงค่ามาเล่น แต่คุณเอาค่าตรงๆแบบนี้บางทีมันมันมันแสดงไม่ได้นะครับ โอเคครับ กลับมาที่งานของเราต่อ ใช้กด generate ไปครับอีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้มันเอาชื่อเป็น order model กด copy dart to clipboard แล้วก็ไปที่ตัว วี เอส Code นะครับ ไปที่ วี เอส Code ครับ และทีนี้ Master ก็จะ cursor วางที่โมเดล สร้างไฟล์เปล่าหนึ่งอัน ตั้งชื่อเขาว่า order order underscore model นะครับ order model นะครับ แล้วก็ dot dart dart ง่ายๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้วมาสเตอร์ก็แค่เพจลงไปทั้งหมดแบบนี้ ง่ายดีไหม นะครับ เสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์จะกลับมาที่ ตัวของ show order status นี่ใหม่ มันจะเอาค่าของตัว order order model ไว้ในช่องของ page ครับ มันจะตั้งชื่อว่า model แล้วกัน มีค่าเท่ากับ or order model from JSON แล้วเอาค่า map ส่งให้มันซะแบบนี้ นะครับ นั่นหมายความว่าแต่ละรอบเนี่ย มันก็จะได้ค่าตัวนี้ออกมาแล้ว ใจเย็นนะครับ ต่อไปครับทีนี้มาสเตอร์ก็มาทำการประกาศตัวแปรขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ตรงนี้นะครับใช้ประกาศตัวแปรหนึ่งตัวครับที่เป็น array ครับ list data type เป็น ordr order model ตั้งชื่อว่า ordr order model มี s ไม่หมายว่ามันเป็น array มีค่าเท่ากับ list list object แบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว master จะอย่างนี้ครับ master จะตรงนี้จะเป็น for loop ถ้าฉันมี order หนึ่ง order มันวนหนึ่งรอบต้องมีสอง order วนสองรอบ แต่ละรอบจะทำการสร้างโมเดลขึ้นมา มาด้วยเก็บโมเดลไว้ครับ มาด้วยการเก็บโมเดลไว้โดยการทำแบบนี้ เดี๋ยวเพิ่งนะครับ แต่ละรอบมาสเตอร์จะเอาค่าของตรงนี้เข้ามาดีกว่าดูนะครับ ฉันก็มา x จะวางตรงนี้เลย v ไปนะครับ เรียงให้สวย Shift Alternate F นะครับ แต่แล้วก็จะวางตรงนี้ก็ได้ครับ มาสเตอร์จะให้นะครับ ค่าของตัว เอ่อ O R order model dot เพิ่มสมาชิก M O model ไปแบบนี้ ง่ายดีไหมใจเย็นนะครับ พอเสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์จะเอาค่าที่ได้เนี่ยมาโชว์มาแสดงก่อน ใจเย็นๆครับมาสเตอร์มาแสดงก่อนมาสเตอร์ได้โมเดลมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาสเตอร์ก็จะมาที่ตัวนี้จะหาตัว build ก่อนอยู่ในเอ้ยเนี่ย build build บอกว่าถ้ามีข้อมูลให้ทำการแสดงแบบนี้มันถึงไม่ใช่ครับ cursor วางที่ text Control จุดหรือ Command จุดบน Mac สร้างเป็น method มาสเตอร์ตั้งชื่อว่านี่คือ build content แล้ว build C O N T E N T content แล้วที่ build content เห็นไหมครับ มันก็ทำการสร้างเป็น method build content มาสเตอร์จะให้ทำการ return เป็น W I D ครับ widget เสร็จแล้ว text ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนครับ ฉันจะไม่ใช้วิธีการโชว์แบบนี้ละ ฉันจะโชว์รายการที่คุณโหลดมาเลยดูวิธีการนะครับมาสเตอร์จะทำการโชว์ listv list view แบบ builder นะครับ Ctrl Z list view แบบ builder นะครับ อันนี้มาสเตอร์ก็จะทำการ Ctrl space ไป วงเล็บเท่ากับมากกว่าแบบนี้ ฉันเอาค่า text text มาโชว์ก่อน text object แบบนี้ text มาโชว์ก่อนแบบนี้นะครับ ฉันจะโชว์ค่าของตัว เดี๋ยวพึ่งนะครับ มันชื่อว่า O R order model array ตำแหน่งที่ index แบบนี้นะครับ dot ฉันจะเอาอะไรมาโชว์ครับ master จะเอา เดี๋ยวพึ่งนะครับ master ขอดูแค่ชื่อร้านก่อน ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นนะครับ ฉันโชว์ชื่อร้านก่อน ฉันจะเอา name ของตัว name ของตัว shop มาโชว์ก่อนนะครับเอา name food ก็ได้เอา name food ก็ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันเอา name food มาเลยฉันเอา name food มาโชว์หรือชุดเด็กแบบนี้ ดูนะครับ แล้วก็เรียงให้สวย Shift Alt F N นะครับ เสร็จแล้ว master จะทำการกำหนดนะครับขอบเขตของ list ครับ โดยการ it item count นะครับ โดยการเอาค่าของตัว order model length ครับ มานับ ทีนี้มาสเตอร์ขอลอง fetch โดยการกด R ใหญ่หนึ่งที ใจเย็นนะครับ อันนี้จะเริ่มได้มาแล้วดูนะครับ กด R ใหญ่ก่อนชุดนี้นะครับมาได้ทำการล็อกอินในฐานะที่เป็นผู้ซื้อแบบนี้ ดูนะครับ ฉันขอดูซิเอ้ย กดไปแบบนึงครับ เห็นไหมครับ มันจะทำการแสดงไอตัวรายการอาหารแต่ละอัน คือไอตัวออเดอร์ของมาสเตอร์ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนที่เป็นตัวที่เป็น user หนึ่งเนี่ย user หนึ่งมีการสั่งออเดอร์สอง สอง สองครั้ง ออเดอร์แต่ละออเดอร์ก็จะมีรายการอาหารแต่ละอันนี่ไง มันจะมาโชว์แบบนี้ เดี๋ยวเราต้องทำการแยกรายการอาหารมาโชว์ แล้วก็แสดงราคารายละเอียดยิบอีกทีหนึ่งเหมือนกันแบบนี้ ไม่งงนะครับ ไม่งงนะครับ ดูนี่เหมือนกันครับ ถ้ามาเริ่มการล็อกอินด้วยตัวอื่นเช่นโดลาร์แบบนี้ ดูนะครับ ดูนะ ฉันลองออกไป แล้วลองล็อกอินใหม่ ดูนะครับ ด้วยอะไรครับ ด้วยโดเรมอน โดเรมอนใช้ล็อกอินว่าอะไรนะ ดูสิ โดเรมอนมันใช้คำว่าโดลาร์ โดลาร์หรือตอนที่ห้าหก ดูนะครับ D O R A โดลาร์แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้ โดเรมอนเนี่ยสั่งออเดอร์แค่ออเดอร์เดียว นั่นหมายความว่าคนน่าจะเห็น list view แค่ตัวเดียวแบบนี้ เกิดไอเดียไหมนะครับ โอเคครับ น่าจะได้ น่าจะได้ ตอนนี้วิดีโอยาวละ เดี๋ยวเริ่มเบรกก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาจะมาย่อยตัวนี้ครับ ให้กลายเป็น order order เหมือนกับระบบบัญชีง่ายๆแบบนี้นะครับ วันนี้ไม่ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ